สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงงานเด่นเลขนำโชคนะคะ ซึ่งก็จะให้ผลในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนค่ะ การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดสิ่งดีๆไปจากคลิปนี้ อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันนะคะ ก็เอาไปใช้ได้เลยค่ะ ไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือนะคะ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมานะคะ สำหรับชาวมังกรในเรื่องดวงดาวก่อนนะ ในเรื่องดวงดาวในช่วง ครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนาเนี่ย นะคะ มีดาวใหญ่ๆนะคะ ที่ยังสถิตอยู่ในมุมที่ดีอย่างพฤหัสบดีก็ยังฉากในเรือนชะตาคุณ ซึ่งผู้ใหญ่นะคะยังส่งเสริมในเรื่องการงานตำแหน่งโดดเด่นนะคะ ยังดีอยู่มากๆนะคะ ในเรื่องการเงินยังต้องระวังอยู่ เพราะว่าเสาอยู่ในเรือนการเงิน นะคะ ก็ยังต้องอาศัยความละเอียดรอบคอบในเรื่องเงินนะนะคะ ในทุกๆอย่าง ในส่วนของ ดาวจากเจ้าเรือนการงานของคุณนะคะ ดาวจากเจ้าเรือนการงานของคุณมาอยู่เล็งในเรือนชะตาคุณมาอยู่ในเรือนที่เจ็ด ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคก็คือดาวศุกร์ นะคะ ซึ่งได้ตำแหน่งดี คือส้มมองว่า พอดาวมาอยู่ในเรือนที่เจ็ด มันอาจจะมีเรื่อง ที่ทำให้กังวลใจ นะ หรือมีเรื่องหยุมหยิม นะคะ ที่ทำให้เครียดบ้าง หนักใจกังวลใจบ้าง แต่ไม่ได้เยอะ เพราะว่าดาวศุกร์เขามีตำแหน่งดีเป็นราชาโชค เพราะฉะนั้นเวลามีปัญหาอะไรส้มมองว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดี นะคะ แล้วถ้าเราไม่ใช้อารมณ์นะ ใช้เสน่ห์ดีๆในการพูดไม่ใช้อารมณ์นะคะ ส้มก็มองว่าทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีและดีมากด้วยนะคะ มาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้างนะ เริ่มจากงานกันก่อนนะคะ ใบแรกได้ไพ่หกเหรียญ เนี่ยผู้ใหญ่อุปถัมภ์ให้โอกาสดีมากๆ โดดเด่นมาก ตัวคุณเองอะนะคะ ในช่วงกลางเดือนอะตัวคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างเห็นอกเห็นใจและให้โอกาสหลายคน นะคะ ผู้ใหญ่ก็เลยก็เลยรักคุณด้วยนะคะ ยิ่งส่งเสริมกันไปใหญ่ นะคะ งานที่ดีคืองานที่ทำเกี่ยวกับการเงิน การธนาคาร อสังหาริมทรัพย์ที่ดิน หรืองานที่ได้ทำบุญไปด้วยได้ทำงานไปด้วยแบบนี้นะคะ นะ เป็น เป็นงานพวก งานประจำที่เกี่ยวกับการสงเคราะห์ต่างๆแบบนี้ดีนะคะ คือเป็นแบบ ซี เอส อาร์ อะไรอย่างเงี้ย เออ ดีนะคะ เอ่อ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องที่ทำให้คุณคิดเยอะอยู่ในเรื่องของความรับผิดชอบในการทำงาน ในเรื่องของการที่ว่าจะทำอะไรต่อ น่าจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆที่ได้รับมอบหมาย นะคะ เพราะว่าไม่ใช่แค่ตำแหน่งที่ได้รับ แต่ได้รับภาระมาด้วย ภาระงานมาด้วย ซึ่งก็ มันก็เป็นอะไรที่เหมาะสมกันนะ สี่ดาบ บางทีเอางานไปนอนคิดด้วย งานมันเยอะ นะคะ งานมันเยอะ อ่ะ อาจจะต้องคิดทบทวน ต้องคิดเยอะ สำคัญก็คือระวังที่ทำงานเยอะเกินไปแล้วป่วย คือถ้านอนก็ปิดสวิตช์ สมองด้วยนะ เออ อันนี้เป็นห่วงนะคะ ถ้านอนปิดสวิตช์สมองด้วยอย่าเก็บไปคิด ในช่วงนอน นะคะ เดี๋ยวมันจะทำให้เราพักไม่พอ อืม นะคะ ภาระงาน แล้วก็บางคนทำธุรกิจก็คือคิดว่าจะทำโปรเจกต์อะไรต่อไปดีอ่ะ มันมีการดีลจากเจ้าใหญ่ต่างๆเข้ามาแล้วเราคิดว่าเราจะทำอะไรต่อ เราจะทำยังไง จัดการยังไงนะคะ Queen of Wands จริงๆ ถ้าคุณมั่นใจในตัวเองคุณทำได้ดีมากนะ เพราะไพ่ใบนี้คือไพ่คนเก่ง และเป็นคนที่เอาใจใส่ เป็นไพ่งานเลยนะคะ ไพ่ Queen ถือไม้เท้าเนี่ย เก่งเอาใจใส่ละเอียดรอบคอบ ใช้จุดแข็งของคุณตรงนี้นะคะ นะ ความใจเย็นละเอียดรอบคอบในการมองการไกล ทั้งระดับแคบด้วยนะ ไกลด้วย ทั้งใกล้และไกล มองให้ทุกมิติ ส้มมองว่าปัญหามันก็จะไม่เกิด นะคะ คุณอาจจะมองแล้วเล็งเห็นถึงเรื่องความกังวล เรื่องบริวาร เรื่องคนนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องบริวาร Page of Swords หัวกลับ บริวาร ร่างเล็กๆ หรือคนใกล้ชิดที่ทำงานด้วยร่างเล็กๆ อาจจะทำไม่ดีกับเรา อันนี้ก็คือต้องระวังเรื่องบริวารนิดนึงในการทำงานนะคะ มันทำให้เรารู้สึกกังวลหรือไม่มั่นใจบ้างเนาะ นะคะ แต่บริวารที่ดีก็ยังมีอยู่นะนะคะ Page of Pentacles นะคะ บริวารที่ดีทำงานเก่งๆขยันขยัน นะ แล้วก็ช่วยช่วยเซฟคุณในทุกเรื่องก็ยังมีอยู่นะ นะคะ ที่ต้องระวังคือชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันค่อนข้างดี อาจจะรูปร่างคล้ายๆกันเลย แต่ว่าต้องอาจจะต้องแยกเรื่องราศีนิดนึงเนาะ นะคะ กังวลในเรื่องความไม่มั่นคงอะไรต่างๆนะคิดเยอะ นะ ค่อนข้างคิดเยอะ และบางทีพอความกังวลตรงนี้มันกลายเป็นอารมณ์ได้นะ สิบถ้วยหัวกลับมันกลายเป็นความเซนซิทีฟอ่อนไหวได้นะคะ เพราะฉะนั้นส้มมองอย่างที่บอกไปในแคปชั่นเลยว่าใจเย็นๆ บางคนต้องทำงานกับคนเยอะๆ ได้รับมอบหมายให้ไปทำงานกับสังคมใหม่ๆ ต้องเจอคนเยอะ นะคะ หรือทำงานกับบริวาร ทำงานกับคนอื่นเยอะๆ มองว่าการที่เรา เอ่อ แสดงความคิดเห็น นะคะ แล้วก็รับฟังความคิดเห็นแบบทุกอย่างพอประมาณนะ นะคะ มันจะทำให้เราสามารถที่จะทำงานกับคนหมู่มากได้ดี นะคะ บางคนส้มเข้าใจว่ารู้สึกว่าตัวเองทำงานหนักกว่าคนอื่น ไพ่ใบนี้นะ รู้สึกเหมือนตัวเองโดนเอาเปรียบ ทำงานหนักกว่าคนอื่น นะคะ ส้มพูดเลยว่าใครทำใครได้ ในเรื่องตำแหน่งนะคุณได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นส้มมองว่ามันก็อาจจะจำเป็นที่คุณก็จะต้องทำงานใน ทำงานค่อนข้างเยอะนิดนึง อืม นะคะ แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับการพูด การเจรจาหรือการแบ่งงานด้วยนะ ที่จำเป็นที่จะต้องเอาเสน่ห์บางอย่างมาใช้เพื่อไม่ให้ตัวเองเหนื่อยเกินไป อืม นะคะ เพราะว่าการทำงานตรงนี้ส้มมองว่าในช่วงนี้ต้องอาศัยทั้ง ไอ คิว และ อี คิว ค่ะ บอกเลยนะคะ หรือภาษาชาวบ้านก็จะบอกว่าต้องอยู่ให้เป็นนะ เออ ประมาณนี้ นะคะ ในเรื่องของ เงินกันบ้าง นะคะ ช่วงกลางเดือนเงินค่อนข้างดีเลย แต่ว่าคุณค่อนข้างที่จะใจดีใจอ่อน อย่างที่บอกดูแลเรื่องเงิน การใช้จ่ายเงิน การช่วยเหลือคนอื่น อาจจะเยอะเกินไป ทำบุญทำอะไรเยอะเกิน นะ คนเข้ามาแล้วสงสารแล้วช่วย เพราะฉะนั้นเอาให้พอดี เอาให้ตัวเองไม่เดือดร้อนนะ นะคะ จริงๆเงินไม่ขาดอยู่แล้วนะ ส้มมองว่าเงินคล่องตัว มีเกณฑ์เสียเงินกับในเรื่องของอาการป่วยของเราหรือของคนรอบข้างด้วยนะ เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพ มีเกณฑ์การโดนโกงอย่างที่บอกไปนะคะ โดยเฉพาะจากชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล เป็นคนร่างเล็กผอมๆเล็กๆ อันเนี้ยให้ระวัง นะคะ เอ่อ แล้วก็ พอคุณกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินคุณจะเก็บเงินได้ดีขึ้นนะ ส้มมองว่าก็ ก็ดีอะนะ หลายคนจะค่อนข้างเก็บเงินได้ ได้ดีขึ้น แต่ว่าบางคนน่ะไม่กล้าเอาเงินไปใช้ในการให้ความสุขตัวเองเล็กๆน้อยๆเลย อันนั้นก็เกินไปนะ ให้ความสุขตัวเองได้ แต่อย่าให้ความสุขคนอื่นเยอะเกินไปนะ มาเติมตัวเองให้เต็มนะ เออ นะคะ ไปป้องกันก่อนได้เลยนะคะ ในช่วงปลายเดือนเสียเงินกับเรื่องอาหารการกินและคนในครอบครัวค่อนข้างเยอะค่ะ นะคะ ก็ประมาณนี้ส้มมองว่าโดยรวมค่อนข้างคล่องตัว นะคะ สุขภาพนะคะ Temperance นะคะ เรื่องของระบบย่อยอาหารค่ะ นะคะ ระวังเรื่องระบบย่อยอาหาร The Devil ค่ะ ความดันสูง ริดสีดวง ความใจร้อน แล้วก็ เรื่องของ โรคที่เกี่ยวกับเพศสัมพันธ์นะคะ อ่ะ ให้ระวังนะคะ The Star เออในเรื่อง The Devil นี่ต้องระวังเกี่ยวกับระบบเลือดด้วยนะ อ่า ประมาณนี้นะคะ คือหนึ่งคนอาจจะไม่ได้เป็นทุกอย่างหรอก อ่า ก็ระวังตัวเอาเนาะที่ตัวเองน่าน่าจะเสี่ยงอะไรประมาณนี้เนาะ นะคะ The Star เข่าค่ะ เข่า ระวังพวก Heat Stroke เข่าขาประมาณนี้นะคะ ก็ได้รับมอบหมายงานมานะคะ ก็ดูแลสุขภาพด้วยเอาจัดให้มันสมดุลกันแล้วกันเนาะ อืม นะคะ โชคลาภนะคะ มาจาก Temperance มาจากชาวธนูนะคะ ที่เป็นผู้หญิงที่เก่งๆ ที่อยู่ใกล้ชิดคุณ แล้วก็ Ace of Wands นะคะ มาจากชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาอาจจะเขียนเลขให้คุณหรือบอกเลขคุณอะไรประมาณเนี้ย ได้ทั้งความจริงและความฝันนะ เลขนำโชคได้ เก้าหกสี่ สวยนะ เลขนำโชคได้ เก้าหกสี่ นะคะ มาดูไพ่ออราเคิลนางฟ้าค่ะ แนะนำอะไรกับชาวมังกรบ้างในเชิงบวกนะคะ Rejuvenation เห็นไหมคะ ฟื้นฟูตัวเองบ้าง ชาร์จแบตเตอรี่ ให้สิ่งดีๆกับตัวเองบ้าง มันต้องหาช่วงเวลาผ่อนคลายให้ตัวเองบ้าง แล้วมันไม่ได้ใช้เวลาเยอะนะ บางคนบอก อุ๊ย ไม่มีเวลาไปทงไปเที่ยวไปพักหรอก แค่วันละ สามถึงห้า นาทีเนี่ยนะ ส้มแนะนำว่าให้คุณนะคะ ชำระล้างจิตใจตัวเอง แค่วันละ สามถึงห้า นาทีนะคะ อาจจะอาบน้ำไปด้วย เปิดเพลงเบาๆนะคะ หรือนั่งเฉยๆ ผ่อนคลายตัวเองแล้วเปิดเพลงนะคะ เบาๆ ฟังแค่ สามถึงห้า นาที เนี่ยผ่อนคลายนะคะ หยุดคิดถึงเรื่องราวใดๆทั้งหมดนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายตัวเองแค่เนี้ย มันคงไม่เยอะเกินไปเนาะ เออ นะคะ ลองทำดูนะคะ มัน มันจะช่วยทำให้คุณสมองปลอดโปร่งในวันต่อไปมากเลยนะคะ Surrender your battles นะคะ บางอย่างก็ต้องยอมแพ้บ้างนะคะ ศึกบางศึกเรื่องบางเรื่องก็ต้องยอมบ้าง อย่างที่บอกไปว่าบางทีเราต้องใจเย็นนะการทำงานกับคนอื่น บางทีอาจจะต้องมีการให้ซีนเขาบ้าง เขาให้ซีนเราแล้วเราก็ให้ซีนเขาบ้าง รับฟังบ้างอะไรอย่างเงี้ย แบ่งๆกันไปนะคะ หรือว่าบางทีในขณะที่เขาเป็นหัวหน้าเรา นะคะ ก็อาจจะต้องรู้ว่าเราจะต้องทำตัวยังไง เออ นะคะ ก็อย่างที่บอกไปเลยว่าบางอย่าง การที่ยอม การที่นิ่ง มันไม่ได้หมายความว่าเราจะแพ้ ในวันนี้ แต่มันเป็นการที่เราได้เอาชนะใจตัวเองนะ ในการที่ไม่ให้กิเลสความรุ่มร้อนมาเผาใจตัวเอง อืม นะคะ มันก็ทำให้จิตใจมันเบาสบายล่ะ นะคะ ระยะยาวมันก็ดีนะคะ รีทรีตนะ มันมีช่วงที่คุณจะได้คิดทบทวน หาเวลาได้สันโดษนะ อยู่กับตัวเอง คิดทบทวนเรื่องราวต่างๆ งานที่เราทำมา มันจะทำให้คุณมีสติ มีสมาธิมากขึ้นอย่างที่บอกไปเลย แล้วคุณก็จะรู้ว่าจะจัดการยังไงในวันต่อไป มันทำให้สมองคุณมันแล่นในวันต่อไป พร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆ ที่จะเข้าหัวนะคะ ส้มมองว่าอันเนี้ยสำคัญ นะคะ เวลาคิดอะไรไม่ออกเนาะ นะคะ ให้ลองคุยกับตัวเอง หายใจลึกๆนะคะ นั่งคุยกับตัวเองสักพัก อยู่เงียบๆ นั่งคุยกับตัวเองสักพัก ส้มมองว่าคุณจะหาทางออกได้ดีมากๆนะ ปลีกตัวออกจากความวุ่นวายนะ ในช่วงเวลาที่ เอ่อ เครียดๆมาจากงานกลับมานะคะ ลองนั่งนิ่งๆ สักพักหนึ่งนะ อะไรที่คุณคิดไม่ออกอาจจะคิดออกก็ได้ อันนี้คือสิ่งที่นางฟ้าแนะนำ ขอบคุณชาวมังกรนะคะ ขอให้ชาวมังกรมีความก้าวหน้าสำเร็จในการทำงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ